สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจารย์หนึ่งจะมาสอนนะคะในเรื่องของ เอ่อการใช้วิชาจิตนะคะเพื่อให้เรารวยนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ช่องพิเศษช่องนี้ช่องนี้สำหรับคนที่สั่งของขวัญพิเศษนะในชุดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีน้ำมันมีน้ำหอมนะคะ น้ำหอมก็มีสองขวดค่ะ เป็นน้ำหอมพลังจักรวาลนะคะแล้วก็น้ำหอมหนึ่งมนตรานะคะ แล้วก็เป็นสีผึ้งมหาหลงนะคะ น้ำมันเสริมวาสนาบารมีค่ะ ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะสำหรับคนที่ได้เข้ากลุ่มนี้ คุณเป็นคนพิเศษค่ะ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่คู่ควรแล้วที่จะก้าวกระโดดนะคะ ประสบความสำเร็จด้วยพลังจิตของตัวเองค่ะ วันนี้อาจารย์หนึ่งจะมาแบ่งปันนะคะทำไมนะคะทำไมเราต้องรู้เรื่องนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มาจากจิตภายในนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากรวย ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะคะ คุณตัดความลังเลสงสัยออกไปให้หมดเลยค่ะสำหรับคนที่ได้รับสินค้าแล้วได้รับเครื่องมือในการเสกจิตแล้วนะคะ อันดับแรกขอให้คุณได้อ่านรายละเอียดก่อนนะคะ การอ่านรายละเอียดคืออ่านกระดาษสามแผ่นที่อาจารย์หนึ่งส่งให้นะคะ หลังจากนั้นก็อ่านรอบๆกล่องนะคะ หรือรอบๆขวดถ้าสามารถดูได้นะสามารถมองเห็นได้หรือใส่แว่นตาก็สามารถที่จะอ่านได้ประมาณสามรอบ เพื่อหนึ่งทำความเข้าใจกับผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ในการเสกจิต สอง เพื่อให้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราหรือสิ่งที่เราจะเสกจิตนั้นให้ผลลัพธ์อะไรกับคุณบ้าง คุณต้องรู้สรรพคุณของเขานะคะ รู้คุณสมบัติของเขานะคะ เหมือนเราทานยาค่ะ บางคนก็ได้ยาไปแล้วหมอบอกให้ทานหลังอาหารนะ เราก็ทานตามหมอสั่ง แต่โดยที่ว่าเราอ่ะไม่ได้ดูรายละเอียดที่แท้จริงเลยนะคะ สังเกตดูนะ สังเกตดูนะ ยาบางยาที่หมอก็เขียนว่าหลังอาหาร พอเราไปอ่านดูแล้วนะคะ มันบอกว่าก่อนอาหารก็มีนะคะ เพราะฉะนั้น ดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ ดูวัตถุประสงค์ว่าน้ำมันเนี่ยเขาสร้างมาเพื่ออะไร ใช้แล้วมันจะเห็นผลลัพธ์อะไรบ้าง น้ำหอมเนี่ยใช้ไปเพื่ออะไร ใช้แล้วจะเห็นผลลัพธ์อะไรบ้าง สีผึ้งเนี่ยใช้ยังไง ใช้แล้วรวยอ่ะใช้ยังไงนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน ถ้าคุณอ่านรายละเอียดครบถ้วนแล้ว ให้คุณกลับมาดูคลิปที่อาจารย์ลงนะคะ คลิปต่อไปนะคะ อาจารย์จะลงไปเรื่อยๆ เพื่อให้คุณรวยขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะสอนวิชารวย ใครที่อยากประสบความสำเร็จในทางธรรมหรือทางโลกบอกไปเลย ให้ไปช่องทางอื่น ถามว่าอาจารย์หนึ่งสอนได้ไหม อาจารย์หนึ่งสอนได้ เพราะอาจารย์หนึ่งเรียนด้านนี้โดยตรง แต่ช่องนี้เวลานี้ณตอนนี้ อาจารย์หนึ่งต้องการให้พวกเรารวยขึ้นค่ะนะคะ รวยขึ้น ความรวยมันดียังไงคะ ความรวยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ อย่ารังเกียจคนรวยนะคะ เพราะว่าความรวยมันสามารถทำให้เรา บรรลุธรรมได้มีความสุขได้ เมื่อมีเงินเราจะมีความสบายใจนะคะ เมื่อมีเงินเราจะสุขใจเราจะสบายใจเราไม่ต้องดิ้นรนอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ไปดูรายละเอียดข้างกล่องนะคะ ให้เรียบร้อยกระดาษสามแผ่นที่อาจารย์หนึ่งส่งให้อ่านให้เรียบร้อย อ่านให้เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงไหนให้สอบถามมานะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ให้ลงมือใช้ด้วยความเชื่อ ให้ลงมือใช้ด้วยความศรัทธา ให้ลงมือใช้ด้วยความหวังและมีพลังว่าชีวิตคุณจะรวยขึ้น จะรวยขึ้น จะรวยขึ้นด้วยน้ำมันเสริมวาสนาบารมี จะรวยขึ้นด้วยน้ำหอมพลังจักรวาล จะรวยขึ้นด้วยน้ำหอมหนึ่งมนตราบารมี จะรวยขึ้นด้วยสีผึ้งมหาหลง เมื่อคุณตั้งมั่นตั้งจิตไว้ตั้งแต่ตอนต้นดีแล้ว ผลลัพธ์มันจะดีนะคะ แล้วระหว่างทางทำยังไง ระหว่างทางให้ตั้งมั่นอยู่กับสิ่งนี้สิ่งเดียวค่ะ อย่างเช่นคุณมีเป้าหมายอะไรให้คุณเสกเรื่องนั้นๆค่ะ คุณอยากรวยให้คุณเสกเรื่องรวยค่ะนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาอัดคลิปที่สองนะคะ ว่ากระบวนการสั่งจิตใต้สำนึกมันเป็นยังไง แล้วการทำงานของจิตใต้สำนึกเขาทำงานยังไง เดี๋ยวพบกันนะคะ